ก็สวัสดีนะครับผมคนเดิมคนที่เป็นเหยื่อ V2K นะก็เป็น EP ที่ 7 นะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 7 ก็ จะมาพูดในสิ่งที่ทุกคนเจอทุกวันนะ แล้วก็ บางเรื่องราวเนี่ยบางคนเนี่ย เพิ่งจะโดนในปี 2 ปี 3 ปีอะไรประมาณนี้นะแต่บางคนเนี่ยโดนมานานก็เลยรู้เล่ห์เหลี่ยมว่า ในแต่ละบทบาทของมันในแต่ละวันมันจะออกอะไรบ้างมันจะโกหกอะไรเรามันจะมีมุกไหนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ย รู้ทัน นะ เกี่ยวกับ กลยุทธ์ในการที่จะพูดแต่จริงๆพวกนี้เราฟังไปเรื่อยๆนะประมาณ สักระยะนึงเนี่ยเราจะจับ เขาเรียกว่าเป็นการจับ ทิศทางของคำพูดมันได้ว่า มันคำว่า control เนี่ยมันใช้คำพูดในการให้เราเกิดวิกลจริตนะกับสิ่งที่เรียกว่ากิจกรรมของเรา มันนะครับ ใช้กิจกรรมของเหยื่อนะใน EP นี้ผมจะบอกเลยว่า ตั้งชื่อหัวข้อว่านะครับโฆษณาชวนเชื่อในสิ่งที่มันใส่ร้ายนะแล้วก็ ใช้กิจกรรมโดยหลักตรรกะของ V2K เนี่ยคือ รูปแบบในกระบวนการในการที่จะหลอกคน คือมันหลอกด้วยความคิดมันใช้ความคิดในการคิดให้ มันพูดให้เราเกิดวิกลจริตนะมัน บดบังอารมณ์ของมันมันมีอารมณ์ตลอดเวลามันต้อง คือไม่มีได้ไงมันอยู่กับเราทั้งวันทั้งคืน กิจกรรมของเราเนี่ยเราตื่นเช้ามาเราสามารถทำได้ทุกอย่างในกิจวัตรประจำวันของเราแต่ V2K ตื่นมาต้องหมกมุ่น ต้องมาเข้าเครื่องแล้ว นะเชื่อมต่อ อยู่กับเราแล้วชีวิตมันได้ไปไหนไม่ได้ไป แต่เราสามารถได้ไปได้ทุกที่เราจะทำอะไรก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าด้วยจิตวิทยาเนี่ย มันเป็นหลักการก็คือ มันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้คือมาเกาะ เรา วุ่นวายนะ สร้างความวุ่นวายสร้างความโกลาหล สามารถสร้างสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์เรื่องสังคมของเรา นะที่ทำงานที่บ้าน นะกับพ่อกับแม่กับเพื่อนกับฝูงกับพี่กับน้องนะ มันทำให้เราเนี่ยเกิดวิกลจริตด้วยที่ หลักการทำงานของมันคือการใช้ปากผมบอกไปแล้ว นะใช้ปากทำให้เราเนี่ยเกิดวิกลจริต สมมติว่าผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆว่า มันจะออกตัวหมดเลยนะครับมันจะเป็นจิตวิทยาว่าสิ่งนี้มันเป็นคน control ให้เราทำในการสั่งความคิดสั่งความคิดสั่งเรื่องการกระทำแต่จริงๆอ่ะถ้ามึงสั่งได้แบบนั้นจริงๆเนี่ย มึงสั่งให้กูเนี่ยเอาหัวมุงวิ่งไปโขกกับกำแพงหรือว่าวิ่งเข้าไปให้รถไฟเหยียบตายหรือวิ่งไปอยู่กลางถนนให้รถเหยียบก็ได้ ถ้ามันทำได้อย่างนั้นจริงทำไมไม่ทำแบบนั้น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นความขัดแย้ง จิตวิทยาคือการโกหกหรือหลอกลวงนะครับส่วนมากเราจะใช้ความจริง นะ ในการจับกุมเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการของการ รับรู้มา ก็คือการพูดของมันแหละ หลักการทำงานของมันคือการใช้ปาก ใช้ความคิด ใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึก นี่แหละที่เขาเรียกว่าเป็นมันจริงๆแล้วอ่ะมันต้องบีบตัวมันเอง มันต้องกันออกมาจากตัวมันคือต้นแบบ นะ มันคือต้นแบบฉบับของการที่ อยู่เบื้องหลังของการโกหกทั้งปวงเลย มันคือต้นแบบในเรื่องอารมณ์มันคือต้นแบบในเรื่องความคิดที่อันไม่ดีในเรื่องด้านลบ มันคือต้นแบบของเรื่องความรู้สึกที่แย่ๆเรายังไม่รู้สึกเลยมันรู้สึกไปก่อนแล้ว ผมถึงบอกว่าพวกนี้มันเซนซิทีฟรุนแรงกว่าเรานะเพราะอะไร มันเหมือนเป็นการฝึกกระทำซ้ำๆจาก1ปี2จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเห็นไหม มันเลยกลายเป็นผู้ที่อ่อนแอจริงๆแล้วมันอ่อนแอทั้งเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกเขาเรียกว่าพวกเซนซิทีฟ สูง นะ โฆษณาชวนเชื่อ คืออะไรโฆษณาชวนเชื่อในสิ่งที่มันใส่ร้าย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะ แตกออกมาก่อนว่า เรื่องราวที่มันหยิบยกขึ้นมานะ คือพวกนี้ผมบอกก่อนว่ามันปั้นน้ำเป็นตัว และการปั้นน้ำเป็นตัวของมันเนี่ยคือ ทำไมตอนเรามีสติเรา เราไม่มีความรู้สึกแบบนี้ มันไม่กล้าเพราะมันเป็นรูปแบบของการจัดฉาก ให้เหยื่อเนี่ยเชื่อในสิ่งที่พวกมันเนี่ย ได้ปลูกฝัง นะเป็นจิตวิทยาไม่ใช่หมู่นะครับผมแต่ก่อนผมเคยคิดว่าเป็นจิตวิทยาหมู่แต่มันไม่ใช่ นะ ตัวที่เชื่อมต่อเราเนี่ยสามารถที่จะคุยกับตัวเองได้ด้วยนะมันจะคุยเป็นสองบทเหมือนให้เรามองมุมมองเขาเรียกประสาทวิทยาว่าให้เรามองเห็นว่ามัน มีหลายคนถ้ามีสองก็กลายเป็นสี่ เห็นไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมมันต้องการโฆษณาความเชื่อเรียนระบบประสาทวิทยาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ ให้เหยื่อคิดเองและตัดสินใจในการที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ นี่คือไม้ที่สองของมันแต่ปากมันจะเป็นด่านแรกของจิตวิทยา ในการโฆษณาก่อนเขาเรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ในความคิดอารมณ์และความรู้สึก ถามว่าสิ่งเหล่านี้ มันทำไมต้องมานั่งพาก เพราะต้องหาคำอธิบายมันต้องการนั่งที่มันต้องมานั่งพากต้องมาพูดอยู่กับเราเนี่ย ต้องการโฆษณาชวนเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ในตัวเราที่คือ ที่สัมผัสได้จากตัวมัน ในระบบ RNM ของอเมริกานะ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น Project MK Ultra นะครับเป็นการทดลองจิตใจของมนุษย์ มันใช้กระบวนการนะคือ เหมือนเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบ ไอ้คนขายอุปกรณ์ตัวเนี้ยก็เพียงแต่ว่าในสารบัญหรือว่าในการคู่มือการใช้ของมันเนี่ย ใช้มนุษย์ control มนุษย์มนุษย์อีกคนนึงอารมณ์ไม่ดีแล้วพอเชื่อมต่อกับมนุษย์อีกคนนึงสามารถทำให้มนุษย์อีกคนนึงรู้สึกไม่ดีเฉยๆแต่ว่าไม่ใช่อารมณ์ไม่ดีนะแค่รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่เกิด เห็นไหมครับมันเป็นการทาบทามในเรื่องของความคิดมันเป็นทางทาบทามในเรื่อง เหมือนมันหยิบยกตัวมันมาโฆษณาเอาความเป็นจริงนะ <coughs> หยิบยกตัวมันมาโฆษณาให้เราเนี่ย <coughs> เข้าใจว่า นั่นคือตัวเรา ไม่มีใครเป็นเราได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะถ้าเราอยู่ในศาสนาพุทธเนี่ยจะเข้าใจว่า ไม่มีใครมาเป็นตัวเราได้ ใครก็ทำให้เราโมโหไม่ได้เราดับที่ตัวเองเราดับที่ตัวเรานะในเมื่อเราดับที่ตัวเราได้แล้วใครกันเล่าที่จะมาทำให้เราโมโห ไม่มีนะครับ นะมันเป็นแค่ ทฤษฎี ของ จิตวิทยา นะหมายถึงว่าถ้าเรามีจุดกำเนิดจากเรื่องอารมณ์จากอะไร รอบข้างสังคมที่เราอยู่ พ่อแม่พี่น้อง นะ มันเป็นรายละเอียดผมเคยต้องไปดูใน EP ที่4ที่3นะครับว่าที่ผมอธิบายว่าคืออะไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ย โฆษณาชวนเชื่อนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จาก V2K นะหลักการทำงานโดยการใช้ปากเพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ในความรู้สึกสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ในลมมันใช้เหตุการณ์ในเมื่อมันไม่มีเหตุการณ์มันนั่งเฝ้าเรามันสามารถกูทำให้มึงหงุดหงิดมันจะชอบพูดจริงๆแล้วมันตายด้วยภาษามันหมดเลยเราถ้าเราไปค้นดูจริงๆอ่ะ นะ กูทำให้มึงหงุดหงิดกูทำให้มึงร้องไห้กูทำให้มึงหัวเราะกูทำให้มึงมีความสุขกูทำให้มึงทรมานเห็นไหม ไอ้คำเหล่านี้ ถามว่า ทำยังไงอ่ะผมอยากรู้ไงผมก็เลยต้องพิสูจน์นะ เหตุการณ์ของเราเนี่ยเกิดขึ้นตรงหน้าเราแต่พวกเนี้ย เชื่อมต่อเราอยู่สามารถที่จะ รับรู้มันไม่มีตามองเห็นนะครับในจอแลนติน่าเราอ่ะมันไม่สามารถเข้ามามองเห็นได้ นะแต่การเชื่อมต่อเนี่ยคือมันเป็นการรับรู้ ว่าอีกฝั่งนึงกำลังทำอะไรอยู่ ที่มันต้องเชื่อมต่อ และต้องรู้กิจกรรมของเราในแต่ละวันรู้กิจกรรมในแต่ละวันของเราไม่เท่าไหร่ ต้องรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าเราจะทำอะไรต่อ ในชั่วโมงต่อไปในนาทีต่อไป มันจะสามารถแต่ว่ามันคือชีวิตเราวงจรของชีวิตในแต่ละวันในชีวิตประจำวัน ก็จะกระทำซ้ำๆ ไอ้การกระทำซ้ำเดิมของเรากลายเป็นบ่อกำเนิดให้มันเนี่ยได้จดจำ ถามว่าแล้วมันก็จะมาจิตวิทยากับเราว่ากูรู้หมดเลยว่ามึงจะทำอะไรต่อ กูรู้หมดว่ามึงจะกินข้าวตอนไหน มึงจะไปเข้าก็กิจกรรมของเรามัน รับรู้ไปหมดแล้ว และมันก็เอากลับมาจิตวิทยาเพราะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็เอามาเขาเรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อว่ามันสามารถรู้หมดทุกอย่างเกี่ยวกับเราซึ่งไม่จริง เครื่องอ่านความคิดนะครับก็กูไม่คิดมึงคิดอะไร ถ้ากูไม่คิดแล้วมึงอ่านอะไร เห็นไหมครับไม่คิด ดับที่เราเราไม่คิดเราไม่รู้สึกเราไม่คิดเดี๋ยวมันก็คิดแทนเราเราไม่รู้สึกเดี๋ยวมันก็รู้สึกแทนเราเราไม่มีอารมณ์เดี๋ยวมันก็มีอารมณ์แทนเรา มันคือต้นฉบับเพื่อเป็นการจุดกำเนิดให้เราเนี่ย เปลี่ยนบุคลิกภาพนะเป็นคุณลักษณะของทางจิตใจทางร่างกายทาง มันเกิดวิกลจริตจาก บุคลิกภาพเพราะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ มันจะเอาไปโฆษณาชวนเชื่อว่ามันสามารถทำได้จริงๆแล้วมันต้องทำอะไรกับตัวมันเอง มันต้องกำเนิดที่ตัวมันมันต้องเป็นจุดกำเนิดจุดขายไง แล้วก็มาโฆษณาก็ถามว่าทำไมมันรู้ทุกอย่างเลยทุกวันแต่วันมันจะชอบพูดว่ากูรู้หมดเนี่ยมึงรู้สึกอะไรกูรู้หมดเนี่ยมึงไม่รู้ได้ไงกับตัวมึงมันพากตัวมันอยู่ตลอดเวลา มันเป็นการโฆษณาตัวมันนะครับ มันคิดว่าเครื่องมือเนี่ยอุปกรณ์สามารถมนุษย์เชื่อมต่อด้วยกันได้แต่ มันคิดว่ามันรู้สึกอะไรเราก็ต้องรู้สึกนะนี่คือสิ่งที่มันคิดแบบนี้เพราะว่าคนขายอุปกรณ์ไอ้ตัวที่มันใช้อยู่เนี่ย เขานำเสนอแบบนั้น นะคู่มือการใช้ในการที่มันจะเป็นแบบนั้นมันอธิบายไว้แบบนั้น เรามีความสุขอยู่แล้วมันล่ะมันมีความรู้สึกอะไรอยู่ อิจฉา ต้องทำให้มีความสุข ต้องทำให้ทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ต้องทำให้มีปากเสียง แต่จริงๆแล้วมันเป็นวงจรในชีวิตประจำวันที่เราต้องเจอผู้คนแบบนี้มากมายเพราะฉะนั้น ความเสี่ยงในการที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยมันก็มีผลพลอยได้เป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ นะว่าเฮ้ย ถ้ามันบอกว่ามันทำให้เราทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ได้ งั้นชั่วโมงต่อไปมึงทำให้กูทะเลาะกับใครให้ดูหน่อยดิ อ่ะ เลี้ยงมันเลยเลี้ยงตัวมันเลย แล้วถ้าทำไม่ได้คือไง สุดท้ายทำได้ไหมมันรอให้เหตุการณ์ของเหยื่อเนี่ยอุบัติขึ้นมาก่อนเพราะเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่ต้องเจอกับผู้คนมากมาย เพราะนั้นมันต้อง รอเหตุการณ์ของเหยื่อ เอาเหตุการณ์ของเหยื่อเนี่ยที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยกลับมาจิตวิทยาว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการที่จะทำให้เราจะเกิดปัญหา เห็นไหม ก็ลงไปอยู่ใน การโฆษณาชวนเชื่อในรูปแบบของจิตวิทยาอีกเหมือนเดิม เห็นไหมครับง่ายไหมเพราะเนี่ยบางคนเนี่ยถ้าไม่รู้เท่าไม่ถึงการกับเกี่ยวกับ รูปแบบพวกมันไม่ได้เก่งนะแต่มันทำตามรูปแบบ มันทำตามคำสั่ง มันทำตามคำอธิบายมันทำตามความ ของความหมายในเนื้อหาต่างๆที่มันได้รับรู้มา และมาถอดส่วนผมเนี่ยก็ถอดอย่างเดียวคือ ถอดภาษาจิตวิทยาของมันทั้งหมด นะใช้ความจริงในการจับกลุ่มนั่นเอง มึงพูดอะไรแค่อ้าปากก็รู้ละ อย่างทีมันยังไม่ได้พูดเลยเราก็รู้แล้วว่ามึงกำลังจะทำอะไร ในหัวมันโกหกอะไรไม่ได้ ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีเราไม่ต้องไปทำอะไรเราไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์นะอุปกรณ์แพงนะครับ และหาซื้อยากด้วยนะเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แล้วเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปนั่ง เชื่อมต่อคนคนนี้ เครื่องมันเคลื่อนย้ายไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวมันก็อยู่ที่บ้าน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยคือมันก็คือบทสรุปง่ายๆเลย ใช้กิจกรรมของเหยื่อเนี่ย มันรอให้เหยื่อเนี่ยเกิดกิจกรรมต่างๆเกิดเหตุการณ์ต่างๆและหยิบยกเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยกลับมาวน มาจิตวิทยาวนซ้ำ ว่ามันแอบอ้างมันจะแอบอ้างว่าตัวมันคือผู้อยู่เบื้องหลังของการกระทำนั้นๆทั้งหมด เห็นไหมครับ มันอยู่ที่ว่าเหยื่อจะเชื่อแบบไหน เชื่อหรือไม่เชื่อแต่ผมเนี่ย ไม่ใช่ผมว่าไม่เชื่อนะผมไม่มีความรู้สึกกับคำพวกนี้แหละ ผมเฉยๆเห็นไหมครับพอเราเฉยๆเดี๋ยวมันก็จะมีอย่างอื่นแทรกเข้ามา ไม่สนใจเดี๋ยวจะมีตัวที่สนใจ ตัวที่สนใจก็คือตัวที่เชื่อมต่อเราแล้วตัวภาคก็คือตัวที่พูดมันมี2ตัวในการที่จะโฆษณา สลับกันไปกันมาอยู่แบบนี้ทั้งวัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอันสุดท้ายนะครับฝากให้ทุกคนไว้เลยว่ามันใช้ความรู้สึก นะมันใช้อารมณ์มันใช้ความคิดนะครับเอาไว้จัดฉากนั่นเอง หรือว่าโฆษณาชวนเชื่อให้เหยื่อเนี่ยคล้อยตาม นะ บางทีก็ทำให้เราเกิด วิกลจริตแค่บอกว่ากูแอบมาติดกล้องบ้านมึง ช่วงแรกๆทุกคนโดนมุกเนี่ยทั่วโลกที่โดนกันนะที่ออกมาสัมภาษณ์ ทั่วโลกครับมุกกล้องซ่อนแอบมุกกล้องรูเข็มเนี่ยมันบอกว่ามันจะมาติด แล้วเราทำอะไร ผมก็เคยเป็นนะตามหากล้อง เฮ้ยมันคุยกับเราได้ด้วยมีเสียงมาคุยกับเรา มันแอบมาติดกล้องตามหากล้องหรือฝ้าหรือเพดาน เห็นไหมครับทุกคนเคยเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเกิดวิกลจริตกับสิ่งที่เรียกว่า จิตวิทยา ยิ่งผู้หญิงยิ่งแล้วเลยที่ผมเจอมาคือติดกล้องในห้องน้ำจนผู้หญิงคนนั้นไม่กล้าอาบน้ำเลยทั้งที่มันไม่มีกล้องอ่ะเห็นไหมมันทำให้เราเกิดวิกลจริตกับตัวเราเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งเรารู้ตัวเราเองมากเท่าไหร่จิตใจเราก็จะไม่ถูกทรมานไม่มีใครมาเป็นเราได้ไม่มีใครมาสามารถบังคับเราได้ นอกจากใจเราเอง นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันใน EP ที่8นะ กับพิษณุคนเดิมผู้พิทักษ์ความคิดสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ